ประกาศแล้วกลุ่มที่ถูกตัดสิทธิ์ไม่สามารถใช้เงินดิจิทัล 10,000 บาทได้ โดยจะแจกเงินผ่านที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน มีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ คนที่ได้ก็คือคนที่มีอายุ 16 ปีขึ้นไป รวมถึงคนที่มีสวัสดิการอื่นๆ เช่น คนพิการ คนชรา ได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทเข้า wallet แบบไม่หักลดเลย ตรงนี้นะไม่ต้องไปลงทะเบียนอะไร เพราะว่าเขาจะผูกกับบัตรประชาชน เพียงแต่ว่าจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดในโทรศัพท์เท่านั้นเอง และสำหรับผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็ไม่มีปัญหา สามารถใช้บัตรประชาชนและโค้ดส่วนตัวได้นั่นเองค่ะ ตามเงื่อนไขเบื้องต้นก็คือต้องซื้อของภายในรัศมี 4 กิโลเมตรนะ ตามทะเบียนบ้าน ตามเงื่อนไขเบื้องต้นเนี่ยจะต้องซื้อของในรัศมี 4 กิโลเมตรนั่นเอง แต่สำหรับคนที่ 4 กิโลเมตรไม่มีร้านค้าก็สามารถขยายพื้นที่ได้เป็นกรณีพิเศษนะ และ